นี่เป็นสภาพถนนหน้าโรงพยาบาลชัยภูมิในเขตเทศบาลเมืองชัยภูมิจังหวัดชัยภูมิที่ถูกน้ำท่วมสูงกว่า ห้าสิบ เซนติเมตรนะครับหลังจากเกิดฝนตกหนักลงมาตลอดทั้งคืนก็ส่งผลให้หลายจุดมีน้ำท่วมขังรถเล็กสัญจรไปมาไม่สะดวกทำให้เจ้าหน้าที่ต้องเร่งนำกระสอบทรายมาปิดกั้นเพื่อไม่ให้น้ำไหลทะลักเข้าไปในโรงพยาบาลนะครับซึ่งขณะนี้ได้ปิดประตูด้านหน้าทุกบานให้เข้าออกได้เพียงด้านเดียวขณะที่ผู้ว่าราชการจังหวัดก็เรียกประชุมหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเพื่อเตรียมรับมือสถานการณ์น้ำเป็นการด่วนเมื่อช่วงเช้าวันนี้ครับ ส่วนที่จังหวัดนครราชสีมาปริมาณน้ำในลำเชียงไกรอำเภอโนนสูงเพิ่มสูงขึ้นอย่างรวดเร็วจนเอ่อล้นตลิ่งแล้วก็ไหลเข้าท่วมถนนทางเข้าหมู่บ้านบ้านด่านติง
การสัญญาณพายุของเรา
ตำบลเมืองปราสาทอำเภอโนนสูงสูงประมาณสี่สิบถึงห้าสิบ
ใช้แนวพายุ
เซนติเมตรเป็นระยะทางยาวกว่า สองร้อย เมตรนะครับ รถเล็กสัญจรไปมาได้ลำบากเนื่องจากว่ามีฝนตกหนักติดต่อกันหลายวัน ขณะที่บ้านเรือนของประชาชนที่อยู่ติดกับลำเชียงไกรก็ถูกน้ำท่วมสูงกว่า แปดสิบ เซนติเมตรชาวบ้านกว่า ยี่สิบเจ็ด หลังคาเรือนถูกตัดขาดเบื้องต้นหน่วยงานท้องถิ่นเร่งให้การช่วยเหลือแล้วครับ
แต่ว่าจะทำให้เกิดน้ำท่วม
ส่วนที่จังหวัดยโสธรนะครับน้ำได้เริ่มเอ่อเข้าท่วมถนนเชื่อมระหว่างบ้านโนนอุดมไปบ้านหนองบ่อตำบลหนองหินอำเภอเมืองยโสธรครับ
แต่ยังดูสถานการณ์พายุลงก่อนนะคะแล้วก็จะ สร้างโซนน้ำท่วมอีกจังหวัดค่ะ
บางจุดถูกกระแสน้ำกัดเซาะปริมาณน้ำบางส่วนยังได้ไหลเข้าท่วมพื้นที่นาข้าวของชาวบ้าน
แล้วก็ช่วง หนักแล้วก็เอาไปแล้วก็
เป็นบริเวณกว้างเบื้องต้นสำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดยโสธรได้นำเรือท้องแบนพร้อมกับเครื่องยนต์จำนวนหนึ่งลำไปจอดเตรียมความพร้อมไว้ที่บ้านหนองบ่อตำบลหนองหินนะครับเพื่อให้ชาวบ้านได้ไว้ใช้ขนย้ายสิ่งของขึ้นที่สูง
สถานการณ์พายุ แก่
หากเกิดน้ำท่วมฉับพลันเนื่องจากว่าพื้นที่ดังกล่าวนั้นเป็นพื้นที่เสี่ยงต่อการเกิดน้ำท่วมครับ เช่นเดียวกับที่จังหวัดอุบลราชธานีนะครับเจ้าหน้าที่สำนักงานชลประทานที่เจ็ดได้นำเครื่องสูบน้ำขนาด แปด นิ้ว สอง เครื่องมาติดตั้งไว้ที่ริมฝั่งแม่น้ำมูลบริเวณวัดเสนาวงศ์อำเภอวารินชำราบเพื่อเตรียมพร้อมระบายน้ำออกจากชุมชนริมฝั่งแม่น้ำมูลนะครับหลังจากเมื่อวานนี้มีฝนตกหนักก็ส่งผลให้น้ำมูลนั้นเอ่อล้นตลิ่งไหลเข้าท่วมชุมชนวังแดงในเขตเทศบาลนครอุบลราชธานีครับ เบื้องต้นชาวบ้านเขาทำการอพยพไปอยู่ที่สวนสาธารณะห้วยม่วงที่เทศบาลนครอุบลราชธานีจัดเตรียมเอาไว้ให้แล้วครับ